ครับพาท่านมาแอวกาดนัด กาดนัดที่ไหนครับพี่ อันนี้กาดนัดที่ไหนฮะ
ปางงูครับ
ป่างู
ครับ
อ่าจังหวัดนครสวรรค์นะครับเนาะโอ้โหม่วนครับพี่น้องจ๋านี่เส้นในด้านหลังนะครับไม่ใช่นครสวรรค์ด้านในด้านหน้านะนี่มีแถวหมากคนล้อเขาขายอะไรอย่างก็เนี่ย อะไรนะเป็นท้องเป็นเขาเรียกอะไรนะครับ
หมากครับหมาก
หมากโอ้ แม่เลิศจริงๆพี่น้องจ๋าแล้วนี่ใคร
แข็งแต่ว่าเคี้ยวได้
นี่ใครรู้จักไหมเนี่ยในในข้าวคั่วใช่ไหมก่อนไม่ก่อนใช่ไหมอ่า
ข้าวคั่วใส่ลาบ
เลิศครับพี่น้องจ๋าขอบคุณครับอือหือเมนูอาหารเปิ้ล
ก็มีนะครับ
น่ากินมากๆเลยครับพี่น้องจ๋าอาหารคนไทยนี่นะต้องบอกเลยว่าสุดยอดยกนิ้วให้ปลาร้าเป็นตัวเป็นติ่นนี่เขาบอกอื้อหือบรรยากาศครับพี่น้องจ๋าพอแล้วของกินเปิดเลอะเปิดเต๋ออื้อหือดู
เลือกเลยจ้าเลือกเลยบะบิน
อะอย่างก็อะอย่าง อ๋อบ้าบินแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
บะบินร้อนๆเลย
โอ้โห เหมาะขนาดครับพี่น้องจ๋านี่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 ไอ้อย่างก็ปะท้องไอ้อย่างก็อะไรนะอะไรนะ
อันนี้เปียกปูนอันนี้เปียกปูนนี่
เออเปียกปูน โอ้โหดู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  ปลาสดๆครับพี่น้องจ๋านี่ตามนี้แหม่บรรยากาศขอบคุณครับอืมนี่กาดนัดเปิ้นม่วนแต๊ๆครับพี่น้องจ๋าของกินเปิ้นทำน่ากินครับขนมหวานใครอยากกินขนมหวานนี่บอกได้เลยว่าอร่อยแน่นอนครับพี่น้องจ๋า
สิบบาทสามอย่างยี่ห้า
โอ้โหถูกอีกต่างหากสามบาทยี่สิบห้าครับพี่น้องจ๋าแพ็คมาอย่างดีนี่นี่นี่โอ้โหกะทิอื้อหือ น้องหนังกงก็มีขายก็พอแล้วโอ้โหนี่ <laughs> ลูกหนังกงค้อนปลาเลิศแต่แต่กับข้าวของคนจีนครับพี่น้องจ๋าขนมจีนน้ำยาคนไทยครับพี่น้องจ๋าโอ้โหนี่นี่นี่น้ำยานี่สมอครับพี่น้องจ๋าอืมดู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 น้ำยาปลาครับพี่น้องจ๋าอุ้ยน้ำลายไหลอือหือบรรยากาศครับพี่น้องจ๋านี่หน่วยอะไรยังก็เหมาะเนี่ยอันนี้อะไรยังก็เป็นห้องอย่างก็ อะไรอย่างก็ผมห้องปะถูกอ่ะเนี่ยอ่ะเดาเองเนอะ <laughs> พี่น้องจ๋าพอแล้วนี่โอ้ยลูกค้ากำลังไก่กองกันมาครับพี่น้องจ๋ามีแผวกงแผวกล้วยมันเลิศนี่โอ้โหทอดมันทอดมันทอดมันปลากายโอ้โหจืด แล้วทอดมันอะไรครับ
ทอดปลาสร้อย
ปลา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 สร้อยเลยเหรอโอ้โหน่ากินจังเลยครับพี่น้องจ๋า นี่โอ้ดูคุณยายผมครับพี่น้องจ๋านี่โอ้โห เป็นยังไงล่ะคุณยายเปิดการ์ตูนดูสบายใจเลยเหรออือโดนกินถั่วด้วยแม่เฮ้ยอยู่ในอันอย่างก็เบิ้ลห้องอย่างก็เนี่ยอู่เนาะ <laughs> เออเต๊ะเต๊ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศครับพี่น้องจ๋าพอแล้ว ท่านใดก่ายมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนคุณลุงนะมีวันไหนก็ไม่รู้กาดเนี่ยนะ ดิโอ้โหเหมาะเต๊ะเต๊ะ
มียำหมู
ดู
มีกลอยกลอยสวย
โอ้ยกรอยครับพี่น้องจ๋านี่อร่อยแน่นอนครับยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยจืดจืดจืดนี่ โอ้มีเผือกปงเผือกปลาครับพี่น้องจ๋าอ่ะตามนั้นจากผมวิเจเสือน้อยพาท่านเที่ยว นครสวรรค์